โอ้เย่ว้าวทุกคน โอ้โห เฮ้นี่เรามีกระดานมาปูด้วย ว้าว ช้าง นี่ช้างเต้นระบำ โอ้โหมาเต้นระบำกันหน่อย พื้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ A dog เจ้าหมาน้อย เฮ้ยวัวกระทิง โอ้ว้าว my god เจ้าวัวกระทิง สวยงาม Elephant elephant ช้าง ช้างแมมมอธ หรือเปล่าช้างแอฟริกา อันนี้เป็นช้างแอฟริกานะครับ นี่เราไป เดี๋ยวให้พี่โอ้ เดี๋ยวให้พี่ช้างเขาโชว์ ว้าวมาเลยข้ามได้หรือเปล่า โอ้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 เย่เย่ ไดโนเสาร์ คอยาว ตัวนี้คอเขายาว โอ้โหต้องกระตุกถึงเดิน โอ้โหเหนื่อย นี่สู้พี่ช้างเราไม่ได้ หลบไปเลย ช้างเราโชว์ก่อน ตีลังกาไปเลยช้างโอเค อันนี้คือเจ้า ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า ช้างน้อย elephant โอเค bye bye.